สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ วันนี้มีข่าวสารมากมายเลยนะครับ แล้วก็หลายคู่สกุลเงินเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแคนาดานะ ญี่ปุ่น แล้วก็ตัวราคาทองคำกับน้ำมันด้วยนะครับผม นะ ก่อนอื่นเลยผมขอเริ่มที่ตัว Investing เมื่อวานก่อนเป็นการประกาศตัวเลขทางเศรษฐกิจเมื่อวานนี้นะครับผมนะ เราจะเห็นได้ว่าที่สำคัญสำคัญนะครับ ก็จะมีตัวแคนาดานะ Core ซี พี ไอ ของแคนาดานะครับ ออกมาดีกว่าเดิมแล้วก็ดีกว่าคาดการณ์ด้วยนะครับ มันส่งผลยังไงบ้างนะครับ นี่เลยครับ มันส่งผลให้ราคาของตัว อันนี้ผมเอาเป็น ยู เอส ดี เทียบกับ ซี เอ ดี นะนะครับนะ แคนาดาแข็งค่าลงมาก อ่ะ ขึ้นมากเลยนะครับนะ ยู แคด เทลงมาเลยนะครับ ยังไงก็จับตาดูนะครับ ว่าเศรษฐกิจของทางแคนาดาเนี่ยอาจจะปรับตัวดีขึ้นนะครับ ยังไงให้เราติดตามได้นะครับ ต่อมานะครับ ส่งผลมาที่วันนี้บ้างนะครับ วันนี้เนี่ยมีการประกาศอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับ หนึ่งเลยประกาศไปเมื่อเช้านี้นะครับ เช้าตรู่เลย เป็นตัวดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า ซี พี ไอ ของตัวนิวซีแลนด์นั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยออกมาดีกว่าครั้งก่อนนะครับ แต่ว่าต่ำกว่าคาดการณ์นะครับ ถ้าเราดูราคาหน้ากราฟเนี่ยนะครับนะ อันนี้จะเป็น เอ็น ยู นะครับ จะเห็นว่าแทบจะไม่ได้วิ่งอะไรมากมายนะครับ ก็มีทิ้งลงมานิดนึงนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ตัวผลที่ออกมาเนี่ยนะครับ มันดีกว่าครั้งก่อน ก็จริงนะครับ แต่มันต่ำกว่าคาดการณ์นะ ก็เลยอาจจะส่งผลแบบแทงกักนะครับ เล่นกลางๆนะครับ สำหรับที่น่าติดตามวันนี้เลยนะครับ ก็จะมีทางฝั่งของออสเตรเลียนะครับ จะเป็นตัวดัชนียอดขายปลีกนะครับนะ แล้วก็ตัวฝั่งยูโรนะครับ จะเป็นดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า ซี พี ไอ นั่นเองนะ ก็ คาดการณ์ออกมาดีกว่าครั้งก่อนด้วยนะครับ เมื่อวาน อี ยู ก็วิ่งขึ้นไปในระดับหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ให้ติดตามกันนะครับ แล้วก็ไฮไลท์นะครับ เป็นของทางฝั่งสหรัฐนะครับ จะมีในเรื่องของจำนวนคนที่ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานนะครับ แล้วก็ดัชนีภาคการผลิตนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ที่วันนี้นักลงทุนต้องจับตามองนะครับ จะเป็นคำกล่าวของคุณเจอโรมพาเวลนะ ประธานของเฟดที่จะกล่าวถึงแนวโน้มการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย แล้วก็มุมมองทางเศรษฐกิจนะครับ ซึ่งการแถลงครั้งนี้จะเป็นการแถลงครั้งสุดท้ายแล้วนะ ก่อนที่จะทำการประชุมกันในเดือนหน้านะครับ ในการตัดสินใจ ว่าจะปรับขึ้นดอกเบี้ยหรือไม่นะครับ ต่อมานะจะมีของคุณอาเบลลี่ด้วยเป็นผู้ว่าผู้ว่าธนาคารกลางของฝั่งอังกฤษนะครับ อ่าสำหรับข่าวที่น่าสนใจก็จะประมาณนี้ตามตารางนะครับ เรามาดูข่าวที่น่าสนใจอื่นกันบ้างนะครับ ราคาน้ำมันเมื่อวานใครที่เทรดราคาน้ำมันเนี่ยจะเห็นว่ามีการประกาศสินค้าคงคลังน้ำมันดิบนะครับจาก อี ไอ เอ ผลปรากฏว่าทำไมครับ ผลปรากฏว่าออกมาติดลบนะครับ แปดจุดสองศูนย์ ล้านบาร์เรลนะครับ ซึ่งน้อยกว่าคาดการณ์แล้วก็น้อยกว่าครั้งที่แล้วด้วยนะครับ มันส่งผลยังไงบ้างนะครับ นี่เลย มันส่งผลให้ราคาน้ำมันนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แท่งนี้นะนะครับ แท่งนี้เลยปรับตัวสูงขึ้น นะครับปรับตัวสูงขึ้นก็อย่างไรก็ตามครับมันยังมีปัจจัยอื่นๆอีกนะครับที่อาจจะส่งผลให้ราคาน้ำมันเนี่ยในอนาคตนะในอนาคตสามารถปรับตัวขึ้นต่อได้นะครับอย่างเช่นข่าวนี้นะครับนะทางเยอรมนีนะครับเขาบอกว่าเขาจะยุติการนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียในสิ้นปีนี้นะครับซึ่งคุณเอเลนาแบร์บล็อกนะครับเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศของทางฝั่งเยอรมันเขากล่าวว่าเยอรมันเนี่ยจะยุติการนำเข้าในสิ้นปีนี้แล้วนะนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆนะแล้วมีประเทศในสหภาพยุโรปตามมาด้วยเนี่ยนะครับเชื่อว่าอาจจะเป็นปัจจัยที่ส่งผลให้ราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวขึ้นสูงไปได้นะครับนอกเหนือจากนั้นยังมีปัจจัยอื่นๆด้วยนะที่ผมบอกไปทั้งตลอดทั้งสัปดาห์เลยไม่ว่าจะเป็นสงครามนะครับปัญหาในลิเบียนะครับแล้วก็ การคลายล็อกดาวน์ของทางฝั่งจีนนะครับ ต่อมาครับเรามาดูกันที่ราคาทองคำกันบ้างนะครับนี่ฮะหลังจากที่โดนเทขาย เมื่อสองวันที่แล้วนะครับโดนเทขายลงมาอย่างหนักนะครับเมื่อวานเนี่ยจะเห็นว่ามีการปรับตัวสูงขึ้นมานะครับประมาณสิบเก้าเหรียญถึงยี่สิบเหรียญนะครับสาเหตุมาจากอะไรสาเหตุมาจากการที่ตัวผลตอบแทนพันธบัตรอายุสิบปีของสหรัฐเนี่ยหลังจากที่เขาทำนิวไฮปึ้งปึ้งปึ้งต่อเนื่องมานะครับนะตอนนี้เมื่อวานเนี่ยได้มีการชะลอกำลังลงนะครับถ้าเราเปิดนะจากตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่านี่คือแท่งเดย์เมื่อวานนะครับเขามีการชะลอกำลังลงนะครับนะทำให้ราคาของทองคำเนี่ยมันสามารถอ่า เขาเรียกว่ามันฟื้นขึ้นมาได้นิดนึงนะครับมันฟื้นขึ้นมาได้นิดนึงนะ โอเคครับต่อมานะครับเรามาดูกันที่ ข้ามฝั่งไปที่ญี่ปุ่นกันบ้างนะครับอ่ะเมื่อวานเนี่ยใครที่เทรดตัว ยู เจ อยู่นะครับจะเห็นว่า ยู เจ เนี่ยมันอ่อนค่าลงมานิดนึงนะครับก็เรียกว่าระดับกลางๆแล้วกันนะเพราะอะไรนะครับเพราะว่ามันมีข่าวมาว่าธนาคารกลางญี่ปุ่นเนี่ยเขาเสนอซื้อพันธบัตรอายุสิบปีนะครับที่ผลตอบแทนคงที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แบบไม่จำกัดจำนวนนะเพื่อออกมาตรการป้องกัน กรอบเป้าหมายของผลตอบแทนเนี่ยให้มันอยู่ในกรอบที่เหมาะสมนะครับแล้วก็ป้องกันไม่ให้ตัว Japan Yen เนี่ยมันอ่อนค่ามากจนเกินไปนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะถึงจะออกมาแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้ตลาดเขาเรียกว่า คลายความกังวลต่อการอ่อนค่าของค่าเงินเยนได้ในระยะหนึ่งนะครับเท่านั้นนะครับเพราะอะไรเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับทางธนาคารญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ยังมองว่าการที่ค่าเงินเยนมันอ่อนค่าลงเรื่อยๆเนี่ยนะครับมันจะเป็นผลดีในอนาคตในระยะยาวกับตัวประเทศญี่ปุ่นเองนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจที่ ทำกำไรในจากต่างประเทศเนี่ยนะครับการอ่อนค่าของเยนเนี่ยจะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับนะก็ลองติดตามกันดูนะครับว่าวันนี้เจแปนเยนยังจะแข็งค่าต่อเนื่องได้หรือไม่นะครับอ่าแล้วก็ต่อมาครับจะเป็นข่าวของสงครามแล้วฮะที่เราจะต้อง จับตาดูกันนะครับนะเมื่อวานนี้เนี่ยมีการประชุมอ่า จี ยี่สิบ ของธนาคารนะครับนะเฉพาะเฉพาะกลุ่มธนาคารนะปรากฏว่าระหว่างที่ ตัวแทนจากทางรัสเซียเนี่ยนะครับเขาขึ้นไปกล่าวแถลงเนี่ยนะครับปรากฏว่ามีการ walk out เกิดขึ้นจากคุณเจเน็ตเยเลนแล้วก็คุณเจอโรมพาวเวลนะครับรวมทั้งธนาคารอื่นๆด้วยนะครับนะทั้งธนาคารในแคนาดาอังกฤษแล้วก็ยูเครนนะครับก็คือ walk out เลยเป็นการประท้วงว่ารัสเซียการที่คุณลุกรานยูเครนแบบนี้มันไม่ถูกต้อง นะครับนอกจากนั้นนะยังมีการปิดกล้องด้วยนะสำหรับใครที่ประชุมผ่านออนไลน์นะครับอันนี้ก็อาจจะทำให้เกิด สถานการณ์ที่มันตรึงเครียดขึ้นนะครับจากที่ตรึงเครียดขึ้นอยู่แล้วนะครับนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้รัสเซียเขาได้กำหนดเส้นตายแล้วนะครับว่า ทหารทหารในมาริอูโพลเนี่ยคุณต้องยอมแพ้แล้วนะครับไม่งั้นรัสเซียจะบุกแบบเต็มกำลังเต็มอัตราศึกมากกว่านี้นะครับอย่างที่ผมบอกไป ตอนนี้รัสเซียทำไมครับกำลังบุกอยู่ในเฟสสองนะครับนะอย่างเช่นข่าวนี้ครับเขาบอกว่าเขาเริ่มที่จะถล่มดอนบัสแบบเต็มรูปแบบแล้วนะครับโดยที่เขารวมพลมาเรียบร้อยตอนนี้กำลังเข้าไปในรูปแบบ ทหารแผนใหม่นะครับเพื่อที่จะยึดครองยูเครนให้ได้นะครับผมนะโอเคข่าวของผมวันนี้มีประมาณเท่านี้ครับเดี๋ยวขออนุญาตส่งต่อให้คุณหนุ่มได้พูดถึงประเด็นน่าสนใจอื่นๆต่อครับ
ได้เลยครับ ขอบคุณคุณจ๊อบ เอ้ย ขอบคุณคุณปื้มนะครับ นะมา อันนี้ก็มาอัปเดตในเรื่องของ หุ้น อ่า หุ้นเทคฝั่งอเมริกานะครับ ก็เมื่อวานนี้ครับ ทาง Tesla ครับ มีประกาศนะครับ ประกาศออกมานะครับ กำไรต่อหุ้นนะครับ มากกว่าเดิมนะครับ ฟันกำไรในไตรมาสแรกนะครับ จากที่คาดการไว้ที่ สองจุดสองหก ดอลลาร์นะครับ ต่อหุ้นนะฮะพอประกาศออกมาจริงครับ กำไรอยู่ที่ สามจุดสองสอง ดอลลาร์ต่อหุ้นนั่นเองนะครับ กำไรเยอะ เอ่อ เพิ่มขึ้นสูงถึง หกเปอร์เซ็นต์ นะ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับ แล้วนอกจากนี้ครับ กำไรรายรับนะครับ จากยานยนต์นะครับ เพิ่มขึ้นนะครับ ถึง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วเหมือนกันนะครับ จะสังเกตได้ว่าก่อนหน้านี้ครับ Tesla ทำกำไรมาจากคาร์บอนเครดิตค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ เริ่มที่จะมีรายรับนะครับ จากยานยนต์ขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้คือแตะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์นะครับ พุ่งสูงขึ้นนะ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยที่นะครับ ตอนนี้นะครับ โดยที่ตอนนี้นะครับ เอ่อ รถรุ่นที่ออกนำไปนำไปส่งมอบนะครับนะเขานับสิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นรุ่นโมเดล สาม กับโมเดล Y นะครับ ที่เป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย หรือว่า เอ่อ ราวๆ สามแสน คันนะครับ นี่คือ นี่คือเป็น เป็น เอ่อ รุ่นยอดนิยมนะฮะ ทั้ง ทั้งสองรุ่นนะครับ ที่ Tesla ส่งมอบให้นะครับ แล้วก็ทาง อีลอน มัสก์ นะครับ นะ ยังคงให้ความมั่นใจครับว่า Tesla นะครับ จะสามารถเติบโตไปได้ได้ เติบโตไปได้นะครับ อย่างน้อยๆเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้มันเกินนะ ตัวเลขของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขึ้นไปอีกนะครับ ทีนี้ครับ มันจะมี หุ้นอีกตัวหนึ่งนะหุ้น tech อีกตัวหนึ่งครับเป็นหุ้นของ เป็นหุ้นของ Netflix นะครับ Netflix ครับประกาศออกมานะครับทำให้หุ้นร่วงนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในวันเดียวนะครับคือวันที่ยี่สิบนะวันที่วันวันพุธเมื่อวานนี้นะครับ หุ้น Netflix ครับร่วงกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากที่ประกาศออกมาแล้วมีการสูญเสียสมาชิกกว่า สองแสน รายนะครับอันนี้ก็ พอพอเป็น topic นี้ออกมาครับก็เลยมีการเอาไป เอาไปเปรียบเทียบกับตัว Bitcoin ครับว่าตอนนี้หุ้น tech นะครับมีความผันผวน มีความผันผวนมากกว่าตัวของคริปโตซะอีกนะครับ โดยที่เขาเปรียบเทียบกันมาจากหุ้น tech หลายๆอันนะครับเช่น Netflix นะครับลดดิ่งลงมาถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีของในตัวของ Meta นะ Meta Platform หรือว่า Facebook นะครับร่วงลงมาถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของปีนี้นะครับ PayPal ร่วงลงมาถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อเปรียบเทียบนะนักวิเคราะห์ชี้ว่านะครับเมื่อเปรียบเทียบกับ Bitcoin นะ Bitcoin ตั้งแต่ ไตรมาสแรกของปีนี้นะครับลงมาเพียงแค่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับก็อาจจะ ชี้นำได้นะครับว่าตอนนี้นะครับ Bitcoin อาจจะเป็นทรัพย์สินนะที่มีความผันผวนน้อยกว่ามีมีความน่าลงทุนมากกว่าตัวหุ้นเทคนะครับในในไตรมาสนี้แล้วก็ในไตรมาสต่อๆไปนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวอัปเดตนะจากทางฝั่งหุ้นนะครับ โอเคสำหรับการสรุปข่าวนะจาก ATFX ครับฝากไปประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับไว้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ